สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาตามกันต่อนะครับกับสูตรเลขวิ่งล่างนะครับ2ตัวนะครับ ซึ่งเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับสูตรนี้เป็นสูตรเลขเด็ดหรือว่าเลขวิ่งไม่ปักหลักนะครับ2ตัวมาล่างนะครับ ของงวดที่แล้วนะครับสูตรนี้ ที่เราคำนวณไว้ ได้เลข0กับเลข9นะครับ ผลรางวัลที่ออก50นะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลข0นะครับเข้ามาที่หลักหน่วย งวดที่แล้วผมก็ไปเล็งที่เลข9มากกว่าเลข0นะครับ เลขล่างนะครับ ก็ไม่คิดว่าเลข0จะมาเหมือนกันนะครับชอบเลข9นะครับงวดที่แล้ว งวดนี้ก็ลองมาพิจารณาดูนะครับว่าจะได้ตัวไหนจะไปต่อหรือไม่นะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube ก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูสูตรเลขวิ่งล่าง2ตัวสูตรนี้นะครับ เราก็จะมีสูตรเลขวิ่งตัวเดียวมาฝากด้วยนะครับในคลิปนี้ เป็นตัวเดียวมาบนมาล่างอีก1สูตรนะครับ ก่อนหน้านี้คลิปแรกที่ลงให้ในงวดนี้ก็ ตัวเดียวมาบนมาล่างนะครับงวดที่แล้วเข้ามา อันนี้เป็นสูตรใหม่มาเพิ่มเติมให้อีก1สูตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรวิ่งล่าง2ตัวสูตรนี้ก่อนนะครับ สถิติของสูตรเข้ามาจากงวดที่ออก00นะครับสูตรนี้ เข้ามาก็1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ9งวดติด งวดนี้จะเป็นยังไงจะไปต่อหรือไม่นะครับ เรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1นะครับบวกด้วยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่1ก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่2หลักร้อยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่1นะครับ หลักร้อยเลข2 หลัก 10 เลข 6 หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1ครับหลักหน่วยเลข 2 หน่วยท้ายครั้งที่ 2 เลข 1 2บวก6เป็น 8 8บวก2เป็น 10 10บวก1เป็น 11นะครับได้เลข 1 เพิ่มไป 1 แต้มนะครับสูตรนี้ ได้ 1 กับ 2 นะครับ 1 มีนาคม 68 นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับ ไม่ปักหลักนะครับเป็นสูตรเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งล่าง2ตัวนะครับ มาล่างนะครับเป็นเลขเด่นเลขวิ่งไม่ปักหลักนะครับงวดนี้จะเป็นยังไงจะไปต่อหรือไม่คุณผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่2นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งเหมือนกันตัวเดียวนะครับ แต่สูตรนี้มาบนมาล่างนะครับ สถิติของสูตรที่เข้ามานะครับจากงวดที่ออก8 4 3 2ตัวล่าง6 1นะครับ งวดแรก1บวก3เป็น4 4บวก7เป็น11นะครับได้เลข1 1นะครับตัวเดียวเข้ามาที่เลขล่างนะครับงวดแรก งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วได้16นะครับ ผลรางวัลที่ออก8 6 3นะครับ2ตัวล่างออก2 1เข้ามาที่เลขบน บวกกันแล้วได้11นะครับได้เลข1นะครับ ผลรางวัลที่ออก209นะครับ2ตัวล่างออก51เข้ามาที่เลขล่างนะครับงวดนี้7บวก5เป็น12 12บวก7เป็น19นะครับได้เลข9ผลรางวัลที่ออก779นะครับ2ตัวล่างออก23เข้ามาที่เลขบน8บวก2เป็น10นะครับ10บวก7เป็น17นะครับได้เลข7ผลรางวัลที่ออก700นะครับ2ตัวล่างออก51เข้ามาที่เลขบนนะครับ เลข7หลักร้อย ของงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้5บวก5เป็น10 10บวก5เป็น15ได้เลข5นะครับผลรางวัลที่ออกนะครับ3ตัวบนออก377 2ตัวล่างออก50นะครับ เข้ามาที่ เลขล่างนะครับ เลข5อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ เข้ามาเพิ่ง6งวดนะครับ สูตรนี้ ก็ถือว่ายังไม่เยอะนะครับ แต่มันก็ไม่มีอะไรแน่นอน สูตรเก่าที่เคยเข้าก็อาจจะหลุดได้ สูตรใหม่ก็อาจจะเข้าได้นะครับ เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ของงวดนี้8บวก5เป็น13 13บวก1เป็น14ได้เลข4นะครับ4ตัวเดียวเพียวๆจะมาบนหรือมาล่าง หรือจะไม่มานะครับ1มีนาคม68จะมาหรือไม่นะครับ ท่านผู้ชมลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ถึงความน่าจะเป็นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ชอบถูกใจตรงใจก็นำไปใช้แล้วครับ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็นหลักแสนนะครับ ตัวแรก ก็มาบวกด้วยหลัก10ล่าง แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2ก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ